ที่ไปของแล้วก็ของการนำพระป่าอิฐหินปูนทรายมาครั้งนี้ มีที่มาอย่างไรจนก่อเกิดให้เกิดความสำเร็จในครั้งนี้ก็ ขอเจริญพรได้ใช้เวลาตรงนี้ได้ พบปะกับ คณะสายบุญต่างๆ
ลงเออ นะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับแล้วก็ สวัสดี ผู้ใหญ่กำนันนะครับ ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเนี่ยเหรอ ก็ เรื่องราวที่ ได้มาทำบุญวันนี้นะครับก็เนื่องจาก พี่น้อยเรานะครับได้ เชิญชวนนะครับบอกว่าทางวัด บ้านทนบนะครับขาดอิฐหินปูนทรายก็เลย ประชุมกันว่า เราก็จะจัด ทีมงานรถบรรทุกสายบุญนะครับก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับก็เท่าที่เห็นนะครับมาวันนี้ก็ ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนทั้ง กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณสายบุญรถบรรทุกทุกคนนะครับทั้งทีมงานนักดนตรีนะครับรถแห่นะครับวันนี้ก็มาช่วยกันแล้วก็ รถพ่วงก็ นึกว่าแต่ไม่ได้มานะครับ พอดีไปลงของอยู่ที่ โคราชนึกว่าจะมาไม่ทันครับก็ต้องรอแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน วันนี้รู้สึกอบอุ่นมากครับพูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วกันครับโอเคครับ
สาธุ ก่อนที่ จะได้กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยต่อไป แจ้งตัวเลขที่ ให้ พุทธศาสนิกชนทราบในพระป่าในครั้งนี้ตัวเลขโดยคร่าวๆในการทอดพระป่าในวันนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทยังไม่รวมที่ต้นพระป่าตรงนี้ด้วย
กลัวไม้สันไม้หน่อยครับ
นี่ก็ให้พวกเราสาธุเบื้องต้นโดยพร้อมเพรียงกันก่อนสาธุ
เซเอลบรรทุก มากับน้องโบ บาโบไซรัส
อีกเรื่องหนึ่ง ขาดขาดอิฐอีกสองหมื่นใช่ไหมครับ อ๋อค่าอิฐสองหมื่นครับค่าอิฐ รวมๆแล้วก็ถ้าทรายถ้าหินถ้าอะไรด้วยก็คงจะแสนกว่าครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือวัดทำนบแจ้งข่าวบุญ ใน งานต่อไปงานออกพรรษาคือกฐินประจำปีสองพันห้าร้อยสิบห้ากำหนดมาแล้ววันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบห้า ยี่สิบแปดวันศุกร์ยี่สิบเก้าวันเสาร์ ในเดือนตุลาคมก็แจ้งข่าวไว้ตั้งแต่ล่วงหน้า เพื่อที่จะได้ตระเตรียม ในงานบุญต่อไป ของวัดบ้านทำนบคืองานกฐินประจำปีอันนี้ก็แจ้ง ให้สายบุญสายศรัทธาได้รับทราบโดยทั่วกัน ต่อไปก็กล่าวคำนมัสการพระรัตนตรัยโดยพร้อม